ตัวงานวิ่งเทนหม่นะครับพาร์คานระยะทาง16กิโลเมตรที่จะวิ่งวันที่เดือนกันยายนที่สวนรถไฟสวนศิลิกิจแล้วก็สวนจิลปักรครับก็เรียนเชิญทุกคนมาวิ่งกันเพราะว่ามันจะวิ่งในสวนสาธารณะมันก็จะวิ่งแบบชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่เป็นมือใหม่ก็สามารถมาวิ่งได้มือใหม่ต้องเตรียมความร่งยังไงหรอเพราะว่าเขาอาจจะแบบก็อาจจะเริ่มซ้อมก่อนครับอาจจะอาทิตย์สัก3าวันอะไรอย่างเงี้ยก็ เดินสลับวิ่งเเดิน20นาทีวิ่ง20นาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองวิ่งพอผ่านไปสักอาทิตย์สอาทิตย์ก็ลองวิ่งจาก20นาทีเป็นครึง่งชั่วโมงเป็น40นาทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีระยะ5ไมล์5ไมล์ก็8กิโลเมตรก็คิดว่าคนวิ่งสัก40-50นาทีก็วิ่งได้แล้วครับงานนี้ตัดส่วนพี่โนุ่เลยไหมรับว่าเราเป็นสายวิ่งแใช่ใช่ผมเนี่ยมาวิ่งกับซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยสง,งานแล้วก็คืองานซูเปอร์สปอร์ตเทนไมล์ที่จัดทีี่่เเเซ็นนนรร์ววิลลดข้้้าางหยคับแก งานลาคูน่าภูเก็ตมารารอนที่จัดที่ภูเก็ตนานวิง่งส -2 กิโลก็เป็นภูนมารารอนก็สนุกดีเป็นเป็นอะไรที่ท,ท,ที่ที่ต้องแบบต้องเตรียมตัวพอสมควรเลยนะครับใชเาแล้วมันแบบนเมันท้นทอง่ายเรามีวิธีแบบว่าเอ้ยเออให้ <S <S มันแบบว่าสลับมันมันก็ยากเหมือนกันเนะคือผมว่าการวิ่งอะ่ะมันเป็นอะไรที่มนุษย์เราสามารถทําได้ทุกคนแล้วไอ้ของแบบเนี้ยคือถามว่ามันง่ายมั้ยมันไม่ง่ายแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอ่ะ มันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างนะมันก็ต้องทุ่มเทซ้อมอะไรเงนะี้ยผมว่าจริงๆของวิ่งถ้าเทียบกับบางเรื่องของชีวิตอะมันง่ายกว่าเรื่องอื่นเยอะนะแต่ทุกคนจะต้องทํางานใช่ป่ะทุกคนจะต้องแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นนี่เราต้องใช้กํลาลังใจอะแต่ว่าวิ่งมันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถสร้างไอ้นี่ได้คือแบบร่างกายเราพรอวิ่งเสร็จเราออกกำลังกายเสร็จทุกครั้งมันจะหลังอองล่งฮอร์โมนความสูขออกมาะนะอะไรเงี้ยมันก็จะทําให้เรา มีสุขภาพจิตที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็จะเราก็จะรู้สึกดีไปด้วยเนาะแต่เมื่าเราใช้การวิ่งในการซีลจับปัญหาทุกอยาก่างมันก็ไม่ถือกับวิ่งสยบปัญหานะแต่ว่าก็เป็นการออกกําลังกายด้วยเป็นการรีแลกซ์ด้วยอะไรเงี้ยครับไอ้ที่เราจะลงเท่าไหร่ตั้ีสิบส<อ>ิบไมล์ส<อ>ิบไมล์ก็สิบหกโลใช่เราเรียกว่าหลงไหลในการวิ่งได้อย่างนั้นาหรอครับก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าก็วิ่งมาหลายปีแล้วเหมือนกันก็มีช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บเข่าจากเล่นละครก็วิ่งน้อยลงไปหน่อยนึงแล้วก็ปีนี้เขากลับมาวิ่งเยอะพอถ่ายละครเสร็จแล้วก็โอเคเขแบบว่าตั้งความตั้งแบบเป้าหมายแต่มาทำการวิ่งหรืออาจจะมีไปมาละทอนที่ไหนอะไรที่เราอยากไม่มีไปสักครั้งไม่อยากมาขอโทษแบบเาไปต่างประเทศอะไรอยย่างงเี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นพี่แค่อยากจะวิ่งให้เวลาที่เราแบบตั้งใจไว้อะไรอย่าง้อย่างมาราธอนได้สักสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังทำไม่ได้นะทุกวันนี้ประมาณประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้มีตั้งโกในใจ ก็ตั้งตั้งไว้ก็ว่าจับให้ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงอะไรแต่ยากพออายุมากขึ้นแล้วยิ่งยากขนาดว่าฟิตทุกวันยังรู้สึกว่ายากนั่นดิมันยากนะเจริงๆวิ่งสี่สิบสองกิโลเมตรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันก็เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วตอนนี้ประสนการวิ่งของเราคืออะไรเนี่ไม่หีไม่หีก็ไม่มีนะก็วิ่งเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับก็ก็ไม่มีนะเอออายุก็ไม่มีปัญหาอายุก็อาจจะนิดหน่อยแต่มันเป็นธรรมชาติของโลกวะวะเข่าเอีางดี เขาแต่ใช้คขาว่าดีเขาพอพอได้ดีกว่าเขาเขาขวาก็ยังแบบตึงๆเจ็บๆอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับยิมด้วยเพราะปีฟิตเดชกับวิ่ง2อย่างสลับกันเพราะว่าวิ่งบางทีวิ่งอย่างเดียวมันก็เบื่อนะเราก็แบบหาเรื่องอื่นทำด้วยเพรว่าพี่หนุกับมาอยู่นียังแข็งแรงยังแบบว่าฟิตใช่ว่าพอได้ดีกว่าไม่ไม่ฟิตขนาดนั้นทำไมถึงเราคิดว่าพอได้ล่ะคะเพราะว่า เพราะว่าพี่ว่าคนที่อายุเท่าพี่หลายคนเขาแข็งแรงนะ,อะเออก็แข็งแรงกันหมดแหละครับถ้าถ้าคนที่ดูแลสุขภาพอ,นนนอะนะคนก็ไดเห็นแบบคนไมค่อยแบบโผลหนา้ามาให้เราเจอเลยจริงๆอ่ะ,อะเดี๋ยวมีละครจะออนแอร์แล้วก็ค<ต>ือหายไปสักพังใหญ่ไงคือพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลอ่าคือเล่นแบบเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงแบบี้ยเออถ้าแบบไปเที่ยวไหนไปอะไรค่อยลงอะไรแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบโพสต,ตอรี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยถ้าแบบ มีไปทําอะไรแ,แปลกๆทําอะไรสนุกๆกไปอ<ต>ัพโหลดไปค<ต>ิดถึงไอแบบอยากให้เราอัปเดตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ได้นี่ก็เพิ่งเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานเองก็ไป,ไปไปออกมาจากป่าไปเ<อ>ที่ยวทุ่งใหญ่ทะเลสวนมาเลยก็เอาสภาพรถที่ไปลุยคงลุยโคนอะไรมาให้ดูกันแเดี๋ยวจะมีละครให้ใช่ครับมีละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตกระดดครับต้อง7 HD เ,เ,เป็นรีเมคใช่เออมันรีเมคใช่แต่ว่าเรื่องมันเหมือนเดิมครับแต่มารับในรอบปี เออจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันถ่ายเสร็จตั้งแต่เมื่อเดือนเดือนสิบสองละเดือนธันวาหลังปีใหม่ก็ก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้เรียกว่านั่นนะอาจจะเรียกว่ารอรอคิวออนอะไรเงี้มั้งแล้วก็ทําพวก CG พวกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเห็นแล้วเราโชว์คุณโชว์อะไรนิดนึงนิดนึงไม่ได้หมดไม่ได้หมดเฉพาะตอนเป็นลูกชายถ่ายพี่อารพิยารถ่ายแล้วอะถอดเครื่องหมดเลยใช่ช่วงนั้นตอนนั้นช่วงนั้นบอกวันนี้อีกเพราะว่าเราถ่ายเรื่องนี้ก็ต้องแบบคุมอาหาร ฟ้าติ่งกินอบไก่อะไรเงี้ยต้องขอบคุณทีมกัตนาด้วยแบบทำอบไก่ให้กินจนจนเบื่อเลยอ่ะกินแบบเออกินแม่อบไก่อ่ะแต่พอคนเห็นภาพที่ออกมาแล้วคนก็คนต้องฟ้าเอาเงี้ยเราเขินแลยเราโดนจับตาโอ้โหแก่ขนาดนี้แล้วไม่เขินแล้วไม่พอเราไปเยอะๆไงมันมันจะไม่เขินหรือเปล่าไม่เขินไม่เขินรับโอ้โหอยู่มานานขนาดนี้เขินเลยอีกวะคุ้มแล้วเน้องเป็นแนที่ออกาที่กดทน ใช่ใช่ก็โอเคมันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพเราอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมากินแล้วมอีนึงเรื่องพี่น้องที่คการเราเกี่วป่าอย่างเงี้ยก็จะว่าเอ้ยเคการยังไงที่ราทเกี่ยวกับอ๋อคือจริงๆอ่ะพี่เป็นกรรมการมือที่สุดนะครับที่เสีออยู่แล้วก็มันก็จะมีรอบการปฏิบัติงานที่เราต้องเข้าไปดูโปรเจกต์ต่างๆที่มือทีทาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยผู้พิทักษ์ป่านะเพราะว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเขาเป็น จ้าหน้าที่ที่เอาจริงก็น่าอุสานแหละพวกสวัสดิดกสวัสดิการไอ้พวกสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ยังขาดแคลนอยู่มันดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปช่วยเขาอย่างรอบที่ไปมาล่าสุดก็เอาสเสบียงไปให้เขาแล้วก็ไปถ่ายทําสารคดีสั้นด้วย mm hmm. เกี่ยวกับชีวิตของพิทักษ์ป่าว่าในป่าเขาทํางานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มีชีวิตยังไงน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ไปอ่ะเขาเรียกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ตะวันออกมันจะเป็น พื้นที่ที่อยู่ที่จังหวัดปาานะแล้วแบบพี่น้องที่เป็นพิทักษ์ป่าเขาก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มปากากะยออะไรแบบเนี้ยเออเวลาที่เขาราัตัวงบรัตรเวนมันก็จะแบบเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันแล้วคุยวิทยีวกันม่าจะเป็นอีกภาษาหนึ่งอะไรเงี้ยเออพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็อย่างทางมูลที่สื่อ,อก็ไปทําเขาเรียกอะไรเป็นเออเขาเรียกจุดสกัดก็เป็นที่ที่ให พิทักษ์ป่าเขาได้มาพักเวลาที่เขาลาดตะเวนนานๆเลยเงี้ยครับเขาก็ทางบริษีเขาหาทุนไปให้แล้วก็ไปสร้างกันจนเสร็จแล้วแล้วกลับเขาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับคือทั้ทงเีนื่อทั้งแรงทั้งใจค,คนอื่นเหนื่อยผมไม่ค่อยเหนื่อยหรอกพี่ก็แบบช่วยเขานิดๆ,ๆหน่อยๆก็ที่จะช่วยได้อะไรเงี้ยครับก็การที่มาคุยอย่างเงี้ยก็เป็นการการช่วยอย่างนึงเน<อ>ีประชาสัมพันธ์ใช่พี่โดทำไมถึงสนใจที่จะเข้าไปช่วยเขาเราเห็นในที่รู้สึกว่าเราต้องเข้าไปช่วยผู้พิทักษ์ป่าแล้วล่ะเราเราเที่ยวป่านะคือคนชอบเที่ยวป่่าาพออเเเเทียวสรร็็จจจกกะับ พี่พเ,เพื่อนๆน้องๆที่เขาทำงานอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเออเขามีความอัตคัดมีความลําบากมีอะไรที่มันยังขาดแคลนบ้างอะไรเงี้ยครับถ้าเราพอช่วยได้เราก็อยากช่วยอืมยตองนี่ตัอเออยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ใช่ใช,ใช่ใช่ใช่ครับใช่แตทางทีพี่รคูค่ะหลหลายคนมองเห็นความสําคัญขอ่พี่ทักป่าดได้เออจริงๆอ่ะพี่ว่าทุกวันนี้สังคมก็ให้ความสําคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องป่าไม้แล้วเรื่องภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนของเราเนี่ย แต่ผมอะ่ะส่วนตัวเลยเชื่อว่าการที่รักษาป่าไม้ได้มันไม่ได้อยู่ที่โครงการจากรัฐบาลหรืออะไรมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับสวัสดิการของคนที่ดำหน้าที่เดินตรวจป่าเออก็คือเหล่าผู้พิทักษ์ป่าที่เขาทํางานกันอย่างแบบหนักหน,กนาสาหัสเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเวลาพักแค่ห้าวันเองนะเออเขาต้องออกลัตัเวนเนี่ประมาณ20กว่าวันแล้วก็มีวันพักประมาณ5้าหวันเท่านั้นเองแล้วสิ่งต่างๆสปงสเบียงอย่างเงี้ยบางทีเขาขาดแคลนครับ ก็สามารถช่วยได้ตามช่องทางต่างๆแหละอย่างมุ้ยที่สุดนะครับเสเถียนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมุ้ยที่ที่ทำเรื่องนี้มานานแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมมาอย่างยาวนานปีนี้งครบ35ปีแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็สามารถทาผ่านมุ้ยที่ก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากสะดวกทําในช่องทางอื่นก็ทําได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็นั่นแหละประเทศเราต้องการป่าต้องการต้นไม้แหละถ้าเราดูแลคนที่เขาช่วยเราดูแลไอ้พวกทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ขอบคุณมาก <Okay. S 1> เรายังมีหวัง